ต่อไปเราทำท่าชุดที่3นะฮะเป็นท่าชุดนอนคว่ำนะฮะ เอาแขนซ้ายนะฮะวางไว้เหนือศีรษะนะฮะ แล้วก็ตั้งเข่าขวาขึ้นนะฮะ แล้วพลิกตัวมาทางซ้ายนะฮะคว่ำหน้าลงนะฮะ เราจะทำท่าชุดนอนคว่ำบ้างนะฮะ เอามือวางไว้ใต้ไหล่นะฮะฝ่ามือวางไว้ใต้ไหล่นะฮะ แล้วก็หน้าผากแนบกับพื้นไว้เอาหน้าผากแนบกับพื้นไว้ก่อนนะครับหลังเท้าแนบกับพื้นไว้นะฮะ เสร็จแล้วหายใจเข้านะฮะยกศีรษะขึ้นนะ ยกลำตัวด้านหน้าขึ้นนะฮะ หายใจเข้าช้าๆยาวๆนะฮะ แล้วค้างไว้10 วินาทีนะฮะ เสร็จแล้วหายใจออกนะฮะกลับมาท่าเดิมนะเอาหน้าผากแนบกับพื้นไว้นะฮะแล้วก็เอาลำตัวลงวางลงนะฮะ ทำซ้ำอีกครั้งนะฮะหายใจเข้านะฮะยกลำตัวขึ้นนะฮะ ศีรษะเงยขึ้นนะฮะ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะฮะ เสร็จแล้วหายใจออกนะฮะเอาลำตัววางลงนะฮะหน้าผากแนบพื้นเหมือนเดิมนะฮะ ทำซ้ำอีกครั้งนะหายใจเข้านะ ยกลำตัวขึ้นนะ เงยหน้าขึ้นนะฮะ ท่านี้เป็นท่างูนะฮะจะทำให้กระดูกสันหลังช่วงบนของลำตัวเนี่ยมีการยืดหยุ่นที่ดีนะฮะ ทำให้ทรวงอกขยายตัวนะฮะ ต่อไปหายใจออกเอาวางลงนะฮะ ต่อไปเราทำท่าตั๊กแตนนะฮะเอามือวางไว้ข้าง ลำตัวนะฮะแถวต้นขานะ กำมือไว้นะฮะกดพื้นไว้นะฮะ หายใจเข้านะฮะยกเท้าซ้ายขึ้นนะฮะ เอาคางชิดพื้นไว้นะฮะ หายใจเข้าเท้าซ้ายยกขึ้นนะฮะ ให้เข่าตึงนะค้างไว้ประมาณ10 วินาทีนะฮะ เสร็จแล้ววางลงนะฮะ หายใจออกนะฮะหายใจเข้าเท้าขวาบ้างนะฮะ ยกขึ้นตรงนะฮะเข่าตึงนะฮะ เสร็จแล้วค่อยๆวางลงหายใจออกนะฮะ หายใจเข้าเท้าซ้ายยกขึ้นใหม่นะฮะ เสร็จแล้วค่อยๆวางลงนะฮะ หายใจเข้าเท้าขวาบ้างนะ หายใจออกวางลงนะฮะ หายใจเข้าเท้าซ้ายนะฮะยกขึ้นใหม่นะฮะ หายใจออกค่อยๆวางลงนะฮะ หายใจเข้าเท้าขวายกขึ้นนะฮะ พยายามเหยียดเข่าให้ตึงนะฮะเข่าอย่างงอนะฮะ ค้างไว้10 วินาทีนะเสร็จแล้วค่อยๆวางลงนะ ถ้าคนที่ชำนาญแล้วก็อาจจะทำโดยยกทั้งสองข้างพร้อมๆกันนะฮะ ค้างไว้สัก10 วินาที ท่านี้จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงนะฮะ ต้นขาแข็งแรงนะฮะ เสร็จแล้วค่อยๆวางลงนะฮะ หายใจเข้าออกยาวๆนะให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ สัก 2-3 ครั้งนะฮะ เสร็จแล้วก็เอามือนะฮะจับข้อเท้าไว้นะฮะ เอามือจับข้อเท้าไว้ทำท่าธนูต่อไปนะฮะ หายใจเข้าแล้วก็ยกลำตัวขึ้นยกขาขึ้นนะฮะแขนเหยียดตึงเลยนะฮะ ค้างไว้10 วินาทีนะฮะ ค่อยๆวางลงหายใจออกนะฮะ ต่อไปหายใจเข้ายกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นครั้งที่สองนะฮะ ศีรษะเงยนะฮะ หายใจออกวางลงนะฮะ หายใจเข้ายกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หายใจออกค่อยๆวางลงนะฮะแล้วก็นอนพักในท่าจระเข้ยิ้มนะฮะ เอามือรองไว้ที่คางนะฮะ แล้วก็ยกเท้าทั้งสองตั้งขึ้นนะฮะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณเอวนะฮะบริเวณหลัง หายใจเข้าออกยาวๆนะฮะ ท่านี้ก็จะทำให้เกิดการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อทางด้านหลังนะฮะ หายใจเข้าท้องพองนะฮะ หายใจออกท้องยุบนะฮะ หายใจเข้าออกสลับกันไปนะฮะ พักอยู่ในท่านี้30 วินาทีนะฮะ